สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาดูว่าแม่นิดดวงเฮงทำอะไรอ้าวแม่นิดทำไมสวัสดีครับแม่นิด
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเหรอ
เรามาส่องเลขเลขธูปกันนะคะ กับแม่ตะเคียนนะคะ
อันนี้แม่ตะเคียน ไอ้จอมปลวก
เป็นจอมปลวกเงินล้านนะคะ เป็นแม่ตะเคียนจอมปลวกเงินล้านเนาะตรงนี้
แม่ตะเคียน จอมปลวกเงินล้าน
จ้ะ
ขอเลขอะไรเลขไปเที่ยวต่างประเทศเลขลาวเหรอ
ใช่ค่ะ ขอเลขลาว
อะไรขึ้นมายังแม่นิด
ขึ้นมาแล้วค่ะ
เลขอะไรเอ่ย ดูฟังนี้ก่อน
ฝั่งนี้ก่อนเนาะ
เลขอะไรเอ่ย
89นะคะ
มา89 แล้วมา 89แล้ว
89 เราลุ้นตัวที่3 น่าจะ
มาแล้ว 89
มาแล้ว 89
เป็นเลข
น่าจะเป็น0หรือเปล่ารอลุ้นครับ
รอลุ้นกันทุกคนเด้อนะครับ ให้ดูก่อนครับแม่ตะเคียนจอมปลวกเงินล้านแม่ตะเคียนจอมปลวกเงินล้านนะ
จะไปฝึกอย่างนั้น ตัวเดียวกัน
เรามารอลุ้น แม่ตะเคียนจอมปลวกเงินล้านนะครับทุกคน แม่ตะเคียนจอมปลวกเงินล้านนะครับที่นี่ ให้โชคเคยให้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับ
890
890
อู้890 จริงๆ
อันนั้นอะไรตัวเดียว
เอาก้ม
890แต่ทำไมเลข8ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
เรามาดูว่า เขาได้อะไรกันคะนี่เขามาดูอะไรกัน เรามาดูกันว่า
890แล้วก็
เขาทำอะไรกัน
090
พี่พันธุ์ทำอะไรคะพี่พันธุ์
090 โอ้สองเลขสิ
ส่งเลข
090
โอ้ได้ตัวไหนคะนี่
890มานี่
890
890 890ทุกคนอ่ะ890นะครับแม่ตะเคียน890นะครับ ดูเลขทูปใครจุดไว้บ่
มีคนมาจุดไว้อะ
เลขเดียวกันอีก
ตัวเดียวกันเลขเดียวกันเลย
อู้ คนลุกเลย
มีคนมาจุดเลขไว้ตัวเดียวกันเลขเดียวกันเลยนะคะทีโอ้ลมมา
อู้ลม โอ้ลมแรงมากเลย
โอ้ลมแรงมากโอ้
ลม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 อู้ อยู่กับลมแรงมาเฉยๆนี่อู้ สาธุตายายเด้อเลขเข้าเด้อ อู้ลมลม ท่านให้โชคลาภลมเย็นสบายเพราะท่านดีใจนะครับที่ใบมา
มาส่งนะคะ เพราะว่ามีคนมา
ก็ว่าเลขตรงกัน
ไว้แล้วนะคะ เป็น
809เห็นไหม
อันนี้จะเป็น908นะคะเนี่ย
908บ่
เมื่อกี้8890นี่ 908
8
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันนะครับ3ตัวอันนี้809ใช่ไหม
อันนี้ 908
โอ้ 908อ่ะ908นะครับ
อันนี้เป็น908นะคะ มีคนมาจุดก่อนแล้วเนาะ
โอเคทุกคนก็แล้วแต่ใครเคยจุดได้ก็เขาจะมาจุดประจำตรงนี้ก็จุดประจำกัน
ตัวให้เคียงกันครับ
ขนลุกเลยใช่ตอนที่พายุมาแบบโอ้เราตะลึงเลยนะคือว่า
เป็นยังไงนะเจ๊
ขนลุกแล้วก็คือตะลึงว่าพายุมายังไงคือมาแบบมา
เปียก ฟังว่าคนลุกยังไงนะเจ๊เปียก
ขนลุกแบบว่าคือขนลุกเนี่ยตอนนี้ยังลุกอยู่เลยเนี่ย
ยังลุกเลย
ตอนนี้ยังลุกเลย
มีจิตสัมผัสว่ามีอะไรมาแบบ
อันนี้ สัมผัสได้เลย
มาครอบหัวเราอ่ะตัวเราไปแบบนี้
มาครอบหัวเลย
ใช่มาแบบปุ๊บไปเลยว่ามีจิตสัมผัสว่าโอ้
แม่ก็ทักทายแล้ว
ใช่ ใช่เราเจอจริงๆแล้วก็จิตสัมผัสว่าเราอ่ะมีแบบชีวิตเป็นแบบนี้แล้วมาอยู่จุดนี้เขาน่าจะให้เรามีอะไรหรือเปล่าประมาณเนี้ย
มาสัมผัสว่า
ใช่
ศักดิ์สิทธิ์จริง
ใช่จริง
มี
ได้ว่าแม่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เขาก็น่าจะรับรู้ว่าเออชีวิตเราเป็นยังไงค่ะถึงมาแบบนี้
อืม
อาจจะรับรู้ว่าเรามาเนาะ
ใช่
แล้วเลขที่ได้ชอบเลขไหนอ่ะเมื่อกี้นี้
ก็เลขที่ชอบก็คือ7117นี่แหละแล้วก็ที่ชอบก็90 ที่เราเห็นกันนี่แหละ
7117
ครับ
ใช่
90 7117
มันก็ตัวเดียวกันตรงนั้นตัวเดียวกันแล้วมาก็ไปพูดเมื่อกี้ว่าทำไมตรงนั้นกับตรงนี้เหมือนกันเลยแล้วสักพักพายุก็มาเลย
อืม อืมใช่
อืมใช่
อืม
จริงๆเลยเมื่อกี้
เป็นปาฏิหาริย์เนาะเป็น
พายุก็มา
พายุก็
แปลก
เลย
มาเลย
มากนะคะ
ไปพูดอยู่นะพูดว่าทำไมเลขตรงนี้กับตรงนั้นเหมือนกันจัง
อืม
เหมือนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัน
อืม
เออมันเหมือนจริงไหมไปดูซิตรงที่
เหมือนจริงไหม
ครับ ก็เลขเหมือนกันตรงกันนะครับจุดธูปเขาจุดไว้ก่อนแล้วแต่มาตรงกับเลขที่ เมนิดจุดอีกก็ตรงกันอีกเรามาดูกันนะครับให้ FC ดูและเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูชัดๆเลยนะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่ง นี่เด้อทุกคน
890ตรงนี้
เลขเดียวกันหรือ
อ่ะ
908
เปล่า
890นะครับ
กลับกันน่ะคือกลับไปกลับมาน่ะ
ถ้าลง กลับไปกลับมาตัวเดียวกันเลย
อืม
นะครับอ่ะเป็นแนวทางเด้อทุกคนขอให้เฮงปังๆรวยๆนะครับ ก็เป็น เจ้าแม่ตะเคียนนะครับจอมปลวกเงินล้าน ที่นี่นะครับก็เคยโด่งดังและเคย คนถูก รางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเคยคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับ และหลายคนหลายท่านชาวบ้านเขาว่าถูกเลขบ่อยนะครับเวลาไม่มีเลขซื้อก็พากันมาดูมาก็มาเห็น ที่จอมปลวกนี่นะครับมาเห็นที่จอมปลวกบางท่านไม่เห็นก็จะจุดธูปเอา ก็จะได้ตัวเลขกันนะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์พอดีแอดผ่านมาพอดีนะครับก็เลยอดที่จะมา ขอโชคขอลาภให้ FC เพื่อเป็นแนวทางให้นะครับ เพราะงั้นเราได้ผ่านมาตรงนี้แล้วก็มาขอนะครับ กับทีมงานของเราก็มาที่นี่นะครับ ฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ตามแนวทางให้ FC ไปเรื่อยๆนะครับจน FC มี เงินมีทองทำบุญกันนะครับเดี๋ยวจะตามให้เรื่อยๆนะครับทุกที่นะครับที่ไหนดังๆที่ไหนเด่นๆที่ไหนให้เลขแม่น ก็จะตามไปนะครับทุกคน ขอให้กำลังใจด้วยการกดแชร์และกดไลค์ให้แค่นั้นก็พอนะครับ ตัวเลขนะครับตรงกันนะครับจุดธูป เขาจุดก่อนแล้วเราจุดทีหลังก็มาตรงกันนะครับ890หรือ890 809นะครับตรงกันตัวเดียวกันตัว3ตัวนี้นะครับตรงกันเป๊ะเลยนะครับทุกคนตรงกันเป๊ะเลยครับ แม่ตะเคียนให้ตรงกันเลยไม่ เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะครับ ในคลิปของจอมปลวกก็จะมีตัวเลขเหมือนกันแต่ว่า เลขก็จะตรงกันเหมือนกันเลขไม่เยอะนะครับทุกคนเลขไม่เยอะนะครับดูทั้งสองคลิป ดูให้เป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางให้ FC นะครับ ถ้าใครไม่มีโชคไม่มีเลขก็เอาไปลองไปเสี่ยง จับแต่ที่นี่ก็ถือว่า ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆใครมาก็จะขนลุก นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรือโบราณเรือที่ เอามาจากฝั่งน้ำแม่น้ำนะครับ ขึ้นมาไว้ข้างบน นะครับ คนที่ถูกเลขก็เอาท่านมาก็มีทำหลังคาให้นะครับ ก็แสดงว่า เคยมีโชคนะครับ มีโชคมีลาภมาก็เลยทำศาลาให้ท่านนะครับทำเสาทำศาลาให้ท่าน ก็ยังสวยงามในท่านหลบแดดหลบฝนนะครับ แม่ตะเคียนท่านก็ไม่ได้ไปไหนไม่น่าจะไปไหนนะครับ ท่านจะน่าจะดูแลลูกหลานลูกหลานในที่จิตถึงท่านท่านก็จะถึงเราก็อาจจะให้โชคลาภ เราตลอดนะครับนี่นะครับ ดูครับเหมือนกับพญานาคเหมือนกับ คือเหมือนมี ดูครับดูรากดูราก สาธุสาธุ นะครับ เฮงเฮงปังปังเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวก่อนจบเดี๋ยวคอยดูอีกครั้งหนึ่งครับตัวเลข อีกครั้งหนึ่งครับให้ FC ดูเองแล้วก็ไปจับเอานะครับนี่เด้อนะครับตัวเลขนะครับ908นะที่นี่จะเป็น908ทุกคนนะครับเลขตรงกันเนี่ยอันนี้คือ890หรือว่า0090ก็ได้นะครับอ่ะจัดไปเลยทุกคนนะครับ เลขมัน ตรงกันเลยนะครับจุดเมื่อกี้นี้ก็ตรงกับจุด เขาจุดไว้ก่อนแล้วนะ เฮงเป่งปังปังรวยรวยเด้อสาธุครับ กับ แม่ตะเคียนจอมปลวกเงินล้านนะครับ